ไอ้บอสกินกันกินกันดูเดี๋ยวโดนอะไรเชื้อโรคเข้าปากไม่เอา กินดีๆ เรา
จะได้รีบ
ป้องกันเชื้อโรคเข้าปาก
ทางขวามือของเรานะคะมันมีนาที่ปลูกต้นแบบนี้ใช่ไหมคะอันสีเหลืองเหลืองเขียวเขียวนิดนึงอะนะคะ แบบนี้เรารู้ไหมคะว่าเราเอามาทำอะไร ลองทายดูนะคะ
ใบชา
เราเอามาทำไม้กวาดนะคะ
อ๋อ
ไม้กวาด
ไอ้โจ้ เสียงตัวไหนรอวะ เข้าพระเจ้าใช้สิ่งแน่โอ้มันเป็นเฝ้าแล้วเออใช้ได้ ต้องหัดว่าพี่ชายมัน
ไอ้นั่นกินเยอะสุดเลย
นี่มันรู้หัวมึงว่ะ อัดเทปไว้มันเอง
หยิบไปทีเดียวเกินครึ่งหัว
ว่าไม่ที่
ลองมันเปียเลย ไม่น่าลองได้
นอน